ไปด่าเขีนด่ามด้วยเขีนนมาสนมอดแบงเรื่องนี้คาแรคเตอร์เป็นยังไงล่ะทำใครก่อนดีฮะผมผมเหรอผมละกันฮะเอาพระเอกก่อนเอาพระเอกก่อนของผมเลยฮะก็จะเป็นฟิลคาแรคเตอร์จะเป็นคนที่อายุ30กลางๆแล้วกันนะเป็นคนที่เหมือนค่อนข้างจะรวยอันนี้วดหรือเปล่าวดนิดนึงเป็นคนค่อนข้างจะรวยฮะแล้วก็เรียกว่า เป็นคนที่มีหัวคิดด้านการทําธุรกิจเป็นหนุ่มที่ฮอตดูฮอตละกันแต่ว่าจริงๆแล้วเชิมอะไร,งไรเงออี้ยอันนี้คาแรคเตอร์คร่าๆวๆละกันฮะอยากไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าไพร์ลที่เราปล่อยไปเนี่ยคาแรคเตอร์ของเขาคือเป็นหนุ่มแบดแบบดูแบบผ่านโลกมาเยอะจริงๆแล้วมันอาจจะกลับกันก็ได้อันนี้ก็อยากให้ทุกคนไปรอดูของจริงดีกว่าส่วนของผมก็คือ คาเตอร์ของผมก็คือเข้ามาในไอจีของผมอิสแบงกี้คือคารคเตอร์เดียวกันเลยคืออย่างคือเป็นคารคเตอร์เดียวกันเลยแบบเป๊ะมากแบบเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าแบบโกโก้คือคนที่โกโก้อะความคิดเขาคือพยายามที่จะไม่โกแต่มันด้วยสถานการณ์บางอย่างมันทําให้แบบเราไม่สามารถเขาเรียกว่าควบคุมได้อะไรเงี้ย ส่วนจริงๆหนูลินเป็นคนที่จริงใจมากแล้วก็เป็นคนที่เก่งขยันทำงานแต่ก็เป็นคนที่รู้เาเรียกว่าในเรื่องของโลกภายนอกน้อยจะเก่งในเรื่องของการทำงานมากกว่าอะไรเ้ยครับซึ่งเรื่องนี้มันแตกต่างจากเรื่องเดิมเยอะไหมครับข,ของผมต่างเยอะมากเพราะว่าเรื่องเดิมเนี่ยด้วยความที่มังกรกินใหญ่จะมีความแบบโตนิดนึงมีความเทมีความแบบ เอาแต่ใจยอะไรเงี้ยครับนูลินจะไม่ค่อยเลยหนูลินจะเป็นคนที่แบบสบายสบายยังไงก็ได้แต่ก็จะมีความเ,าเขาเรียกว่าเห็นอกเห็นใจผู้อื่นแล้วก็เหมือนจะมีความโดนเอาเปรียบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นอีกคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกับเรื่องเดิมมากๆของผมนะฮะเปลี่ยนเปลี่ยนมากเลยครับเพราะว่าเรื่องที่แล้วมังกรอ,อายุแค่20น่นิดๆิดคือมันมันเป็นตัวผมววเลยฮะแล้วก็เป็นคนที่ขี้เล่นอะไรเงี้ยฮะแต่พอมา เรื่องนี้ค่อนข้างจะยากท้าทายมากหนึ่งเลยคือเราเป็นคนที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่คาแรคเตอร์เราอาจจะเป็นเหมือนวัยรุ่นทั่วไป<ค>ร <ๆ S 2> จริงจริงคาแรคเตอร์เราอาจจะวัยวรุ่นกี่โมง <laughs> แต่ยังเป็นเด็กอยู่อะไรเงี้ยฮะแต่พอที่เรื่องนี้มันต้องทําให้เราเป็นคนที่นิ่งขึ้นแบบช้าลงแล้วก็เหมือนต้องเป็นคนที่ต้องเป็นตัวเป็นผู้ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยฮะซึ่ง เปรียบเทียบกันแล้วมันอาจจะเป็นไปได้ยากมากแต่เราก็ต้องเหมือนเวิร์กช็อปหนักนิดนึงนักเพราะูไม่จนูไม่่จริงอ่ะในชีวิตประจำวันอ่ะเขาอีกนี้ได่เป็นพ่อแล้วอ่ะคือมีมีความแบบเขาเรียกว่าด้วยความที่เขาแบบเจนโลกอ่ะเขาก็จะสอนเขาจะคอยสอนคอยคอยดุเราคอยแบบปาบปามผมรู้สึกว่า ที่ต่างคือแค่อายุเฉยๆไม่ไม่ได้รู้สึกว่านิสัยต่างกันขนาดนั้นรู้สึกว่าน่าจะมอสน่าจะเป็นมอสอยู่แล้วอ,อันนี้ห่ายว่า,าค่อนข้างจะใช้ชีวิตหนักพอสมควรก็เจนโลกเจนโลกรอว่าเจนโลกก็ได้ฮะเอาเป็นว่าก็สำหรับผมผมว่ายากเพราะว่าผมมองคาแรคเตอร์ในเรื่องไม่ใช่ตัวผมผมอยากมองให้เป็นคาแรคเตอร์อื่นไปเลยอะไรเย่างฮะแล้วก็อยากที่จะพาตมไปอยู่จุดนั้นอยากจะปรับคาแรคเตอร์ก่อนที่จะถ่ายด้วยซ้ำ มันเหตุเกิดจากความเหงาป่่ะะเรอะไรฮะเหตุเกิดจากความเหงาของสองคนเอ่ออ่าไม่ใช่ตัวละครแล้วกันฮะเอ้ยไม่ใช่เรียบเรียงนะครับมันอยู่ EP พีหนึ่งสองหรือสามเพราะว่าเมื่อกี้มอสได้พูด EP พสองไปแล้วไม่เป็นไรเรามาเป็นสายนี้อยู่แล้วรู้อย่างพร้อมพร้อมกันเราเล่นอ p พีหนึ่งเลยอะคืออีพีหนึ่งเนี่ย่คือคือ EP พหนึ่งเนี่ยจะบอกว่า มันจะมีเขาเรียกว่าพลัง่เห็นมละประตูไปไหนก็ได้ด้วยเลยมอนอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงไม่จริง <c ười> คือให้คนแบบอึ้งไปก่อนต <c ười> อนนี้อึ้งแหล <c ười> อะอันหนคือเรื่องจริงอันไหนคือเรื่องจริงคือ <c ười> เรื่องนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าด้วยความที่มีความเชื่อทางพยานาคทุกคนอาจจะคาดหวังเฮ้ยจะมีเป็นพญานาคกันเลยไหมจะมีแบบเป็นแบบเวอร์วังเลยไหมคืออยากจะให้โฟกัสไปทางรอมคอมคอมเมดี้โรแมนติก แล้วก็อาจจะมีแบบแซบๆอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับส่วนความเชื่อทางพญายนาคนี่ก็คือจะเอามาปฏิปต่อเรื่องให้ให้เรื่องเนี้ยมันมีความสมบูรณ์มากขึ้นเพราะว่าทางนิยายเนี่ยเขาก็มีการเล่าท้าวความถึงอดีตชาติเพราะฉะนั้นเราก็จะหยิบอดีตชาติอ่ะมาอยู่ในซีรีส์แต่จะมากหรือน้อยเนี่ยรอติดตามนะครับแต่ความแซบที่ว่ามันน่าจะมากกว่าเดิมแม้วดูจากทีเซอร์ที่่อกมามันโอ้โ<อ>หก็นิดหน่อยนิดหน่อยหลายคนคาดหวังนะคาดหวัหลายคนคือหลายคนคือคุณผู้ดูคุณผู้ดูคุณผู้ดูหรอ คิดว่าน่าจะแซบขึ้นเพราะว่าหุ่นหมอสดีขึ้นดูได้ยังไงคะว่าหุ่นดีขึ้นอแอบดูแหละเม่ต้องแอบหรอกแม้ปกติไม่ค่อยให้ใครดูเท่าไหร่แล้วเราให้ใครดูบ้างไม่มีแอบดูเนี่ยถ้าแอบดูดูเป็นคนแบบยังไงก็ไม่คนยังไงอะช่างสังเกตใจใช่ไหมทุกคนช่วยๆกันหน่อย ค <laughs> ือแซ่ขึ้นแน่เพราะว<ม>่าหนึ่งเลยก็คือด้วยความที่เรามีประสบการณ์จากมังกรกินใหญ่แล้วว่าเฮ้ยแบบเวนี้เรารู้สึกว่า,อย,าอย่างแฟนๆก็จะคอมเมนต์ว่าอาจจะฟินได้กว่านี้ไหมหรือว่าอาจจะไปสุดได้กว่านี้เรื่องนี้ก็จะแบบไปให้สุดกว่าเดิมแต่ก็จะยังคงความศิลปะความอาร์ตอยู่<ม>แล้วก็ส่วนในเรื่องของเขาเรียกว่า,าการแสดงหรือว่าหุ่นอะไรเงี้ยเราก็จะปรับให้มันแบบ ปิ่งปังว่าอะไรปึ่งปังมากขึ้นสําผมเรื่องนี้ NC เป็นเอ็นที่ผมรู้สึกว่าชอบมากที่สุดในในสิ่งที่ผมเคยเจอมาแล้วกันฮะเพราะว่ามันเป็น NC อะไรอ่ะไม่ีอะไรมันเป็นเอ็นที่มันไม่ได้โป๊เปื่อยมากจนเกินไปแต่ว่ามันเป็นเอ็นที่ทําให้ทุกคนรู้สึกถึงฉากนั้นแบบจริงๆอะไรนฮะ คือผมอ่ะมีโอกาสมีโอกาสได้อ่านนิยายถ้าใครได้ซื้อนิยายแล้วเห็นนิยายจะเห็นรูปประกอบคือรูปไม่เล่นนะรูปคือแทบมากเราก็เลยทําการบ้านกันว่าไอนะครับเกือบถึงแล้วกันฮะไม่เพราะว่าถ้าพูดว่าถึงปุ๊บคนคาดหวังละเอาเป็นว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ฉันว่าเธอเกินแล้วผมเกินจริงเหรอ ถอยไม่ใจขนาดนี้ฉันไม่ใจจากผลงานครั้งที่แล้วไงก็จะเต็มที่ครับในทุกผลงานแล้วกันครับเนีฝากถึงความน่าดูซีรีส์นี้หน่อยครับอ้าวพระเอกพระเอกโอเคฝากถึงความน่าดูเหรอฮะแน่นอนว่ามันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะมีโมเมนต์มากมายแต่ว่าไม่เลี่ยนแน่นอนเพราะว่าด้วยความที่เป็นเราเนาะเราไม่ได้เป็นคนที่แบบสื่อสารออกมาแล้วแบบอุ้ยแบบเลี่ยนอะไรเงี้ยเราคือเป็นคนที่ ปฏิบัติกันจริงๆแล้วก็อยากจะให้ทุกคนฮะรอติดตามเธอแต่ละคำสองเธอเป็นสองแง,สง,แง่สองแง่ไม่ปฏิบัติกันจริงๆแปะครูฟิวเวอร์กัน <laughs> มารอดูกันว่าจะหวานเลี่ยนหรือขมปี <laughs> ออก็สำหรับผมเป็นซีรีส์ที่ดีมากๆสหรับผมเลยฮะไม่ไม่รู้ว่าในอนาคตต่อไปจะมีซีรีส์ที่ดีขนาดนี้อีกไหมที่ผมจะได้เล่นก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ เราเราคุยกันตลอดว่าไม่รู้ว่าเรื่องนี้คือเรื่องสุดท้ายของพวกเราไหมไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสได้ไดเรื่องอื่นๆอีกไหมเพราะฉะนั้นอะ่ะทุกๆเรื่องที่เราได้ทําหรือว่าทุกๆโปรเจกต์ที่เราทาก็คือทําเต็มที่ทําให้สุดความสามารถแล้วก็คอมเมนต์อะไรที่แฟนๆเคยคอมเมนต์ไว้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะต้องปรับแก้เราก็จะพยายามจะปรับแก้ให้ดีที่สุดเพื่อให้มันแบบดีที่สุดเดอะเบทที่สุดในเวอร์ชั่นของเราสองคนอะไรเงี้ยครับ ก็ตอนนี้นะครับก็สามารถติดตามได้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับก็เดี๋ยวจะมารอลุ้นอีกทีว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังแบบแซบๆได้ทางไอชีนะครับแบบปฏิบัติกันจริงที่ไอชีแปลกๆและถามในพัททั้สิบ้างก็สิบหรอแรงว่าไม่มีอะไรเลยคนดูอะไรก็เจอเห็นแบบถ่ายกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งเออหลายๆคนว่าเป็นไงบ้างการทำงาน อ่าออยยู่เาก็จะไม่พูดเลยเลยกินว่าแกจะพูดเหรอพูดก่อนพูดก่อนพาทงคนเเลยอออพไได้ปคือเรื่องของเรื่องคือเราอ่ะมีโอกาสได้ไปแฟนมิทติ้งที่อิตาลีครับแล้วก็ด้วยความที่อิตาลีมันก็เป็นเมืองแห่งแฟชั่นเราก็เป็นคนที่ชอบแฟชั่นนั่นเบะปากแล้วเราเป็นคนที่ชอบแฟชั่นมากแล้วก็ แล้วก็ด้วยความที่ผมมาเขาเรียกว่ายังเพิ่งเข้าวงการมาเราก็ยังยังมีค่าใช้จ่ายเยอะมากมายเราก็ได้แต่ชอบก่อนแล้วก็หวังว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งเยวคงก็ได้ซื้ออะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เราไปเซอร์เบตเบิร์ดเดย์แล้วเหมือนมอสก็มาเซอร์ไพรส์คือเราอ่ะเราอ่ะเ,เคยไปฝรั่งเศสแล้วเราก็หยิบใบเนี้ยมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบจังเลยไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อพอได้ไปอิตาลีปึ๊บเขาก็เลยจัดเซอร์ไพรส์ให้เรา ว wow, ้าวมากนะเพราะขนาดผมยังไม่กล้าเลยอ่ะขอบุญทุ่มเอบุญทุ่มขอบทุ่ายเปเหมือนในเรื่องเลยเห็นไหมล่ะว่าอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันฮะแล้วก็รู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ขอเล่าที่มาที่ไปก่อนลวกันคือจริงๆเราเราสองคนถามว่าซื้อได้ไหมจริงจริงซื้อได้นะฮะแต่ว่าเราอยากจะเก็บเงินไว้แบบพัฒนาตัวเองบางทีก็อาจจะต้องเรียนการแสดงมากขึ้นอะไรเงี้ยนอกจากค่าจัดใหแล้วก็อยากไปเรียน นอกบ้างด้วยกันได้นร้องเพลงข้างนอกบ้างด้วยกันหรือแบบไปทาอย่างอื่นที่มันทําให้ตัวเองดีขึ้นแบบมากๆกว่านี้อะไรนะฮะกพราะพอวันนึงเรารู้สึกว่าเราก็แอคทีฟมาประมาณหนึ่งละแล้วเราก็มีกําลังได้ประมาณหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเป็นความสุขของเขาแล้วเขาไม่ยอมซื้อสักทีเราทํายังไงดีซื้อให้เขาเราก็รู้สึกว่าแพงไหมแพงมากแล้วเราก็ แล้วเราก็ไม่เคยซื้อให้ตัวเองเหมือนกันฮะแล้วก็ถามว่าซื้อให้เขาคุ้มมากไหมผมรู้สึกว่าคุ้มนะเพราะว่าคนที่อยู่ข้างๆเรามีความสุขเราเราก็มีความสุขไปด้วยเนาะเราก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่คุ้มค่าละไม่หมดไม่หมด,มหมดเหลืออยู่ลบากเดี๋ยวทุ่มต่อไปเ,อเดี๋ยวทุ่มต่อไปซื้อให้แล้วใช่หรือยัง เอาจริงยังไม่กล้าใช้แล้วคือมันก็เป็นรอยอ่ะไม่พลาดี๋ยว่าเอาซื้อใหม่ให้เราเขาเปย์ให้เราอยู่แล้วน่าสนใจก็ก็กระเป๋าหนักอยู่ตอนนี้เห็นไหมเขาพูดแล้วว่าเรใช้ได้แล้วก็เปลี่ยนใหม่ๆเลยคือด้วยความที่เราอ่ะเราต้องสิ่งที่เราพกคือลิปสติกเนี่ยห้าแท่งละโทรศัพท์ power bank ไหนยังจะการ์ดต่างต่าง และยังจะเป็นสิ่งที่ไม่จําเป็นในกระเป๋าอีกเรารู้สึกว่าหูซีรีนอ่ะมันแบบมันไม่สามารถพกไปใช้ชีวิตประจําวันได้อาจจะต้องไปในงานพิเศษพิเศษก็ให้เราซื้อโทสแบกที่ห่อหนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยตัวซีก็ได้เออน่าสนใจหรือตัวบีขึ้นต้ยแล้วะจ้าวซีหรือเอาดีอะไรอย่างเงี้ยเอ้จริงๆที่ไม่อยากซื้อโทสแบกเพราะว่าคนแบกคือใครคือเรา ที่มันคือแผนของเราเองที่ซื้อกระเป๋าใบเล็กให้จริงๆไซส์ที่ผมซื้อให้อ่ะมันเป็นไซส์เล็กนะฮะมันมีไซส์ใหญ่กว่านี้ที่เพิ่มเติมเพิ่มตังกนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าเอิมปใบเล็กก็เหมาะกับเธอนะอะไรอย่างงี้ไม่ย้ายพกของเยอะพกยันพัดลงพัดลมพกไปทำไมเนาะอีกอย่างหนึ่งที่อยากได้เหมือนกันเขาเขาบอกว่าเขาจะซื้อให้ไม่ให้หรนอนาคตข้างหน้าอะไรครับ แบบยี่ห้อหนึ่งจริงๆเขาก็อยากได้หลายยี่ห้อเหมือนกันถ้าอยาก้คาดหล่อแล้วเนีเย้าอยากได้หลายยี่ห้อเหมือนกันแล้วคนแฟชั่นแบบจัดๆแบบเขาเขาก็เหมือนคอลเลคชั่นไหนออกมาอุ้ยสีนี้ดีมากเลยเหมาะกับการแต่งตัวแบบชั้นนะอุ้ยไปจับอุ้ยเหมาะกับชั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บล่ะเก็บเก็บเก็บอะไรอย่างงี้ใช่เราก็แกล้งพูดไปก่อนหวานหวานไปก่อนอะไรนะครับพ่อจะซื้อให้ฟ้าหรือเปล่าถ้าฟ้าอยากได้พ่อก็จะรูดให้ อย่าลืมแบงคาได้หน้าพี่ด้วยฟ้ย<ภ>าต้องได้บินแล้วได้พัดแบงค์หคิดหนักไหมเพราะเขาซื้อแบบคิดหนัก<ร>ามากเ,เพราะว่าอย่างอย่างวันเกิดที่ที่ทกำลังจะมาถึงของเขาเนี่ยก็คิดหนักมากว่าเฮ้ยเราจะซื้ออะไรให้เขาดีเพราะว่าเขาเป็นคนที่อยากได้อะไรแล้วก็ซื้อแล้วก็ได้เราอะจะเป็นคนที่อยากได้แล้วก็ไม่กล้าซื้อเราเรามีความแบบ เก็บตังไว้ด้วยความที่เราเป็นลูกชาวสวนอ่ะเราเราแบบเงินทุกบาททุกสตางเงินทุกบาททุกสตางมาหามาได้เราเราชอบเอาไปต่อยอดเป็นธุรกิจเอาไปทําอะไรต่างๆแล้วเราก็แบบไม่ได้เป็นฟิลเขาเราไม่ค่อยกล้าซื้ออะไรให้กับตัวเองเพราะอย่างแบบเวลาเราไปแฟนมิเติ้งหรือว่าเราไปเจอแฟนๆตามงานอะไรเงี้ยแฟนๆก็จะให้ในสิ่งที่เราอยากได้มาอยู่แล้วมันเหมือนสิ่งที่เราได้มันเยอะมากเราก็เลยไม่ค่อยซื้ออะไรให้ตัวเองแต่เขาอะเป็นคนที่ซื้อทุกอย่างให้ตัวเองเราก็แบบเฮ้ย ให้อะไรเขาดีเลยอย่างเงี้อยอเออต้องต้อง <ไป S 1> อยากต้องบอกว่าอยากไ,ได้อะไรจริงๆผมเป็นสิ่งที่คือผมอาะซื้อให้ตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ซื้อให้เขาอยู่แล้วเนาะและ้วก็คือแฟนคลับทุกคนซื้อให้ผมอยู่แล้วเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยซื้อของที่เหมาะกับตัวเองเท่าไหร่ <laughs> บางทีซื้อของอะ่ะ <laughs> บางทีซื้อของมามันเหมาะกับแบงค์เราคิดว่าเราใช้เออไม่ไม่เข้าก็ให้แบงค์อะไรเงี้ยฮะใช่หรือบางทีซื้อมาก็ดูเข้าด้วยกันก็ใช้ด้วยกันใช่ส่วนจะเป็นแม่ๆมากกว่าที่แบบ มอสมันดูไม่ไปเข้ากับลูกแล้วลูกอะไรเงี้ยก็ซื้อให้เราใช่ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้อะไรอยากได้รถคาราไม่กี่ล้านเองป๊าจะซื้อให้ป๊าไหมขอขอให้เพียงชาลัยดังดังปังปังมีเงิน้อยล้านพันล้านแล้วง่ยแล้วง่ายพ่อไปซื้อเองแล้วป๊า แล้วปาก็ต้อง <online> เปฟ <ano> <fry UC S 2> ้าอยู่ดีชอบมากเลยอยากให้มีคอนเทนต์นี้เยอะๆปาพอโอในเรื่อง่มีวงในสงสัยมาเรื่องแหวนมือยงไงะแหวนอะไรครับที่ไม่ใช่วงเนี้ยค่ะไม่มีไม่มีครับอันนี้ไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันนกลปาก็อยากได้เหมือนกันปาก็เลยรูดไม่ต้อง OK，welcome.、Okay, um yeah.